ครับสวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายนะครับวันอังคารที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับก็วันที่เมื่อคืนฝนตกครับตอนเช้าก็ตกครับ ลินลินฮะก็ไปถ่าย ฝนผักหวานป่านะฮะ แล้วก็ช่วงบ่ายเราจะมาอัปเดตนะครับให้เพื่อนฟังในเรื่องของการขยายพันธุ์ไผ่ ของไร่สุขสวัสดิ์นะครับก็ตอนนี้นะครับเราก็ สร้างโรงอบนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกนะครับ โครงสร้างอาจจะไม่ค่อยดีนะครับก็ เสียหายอยู่บ้างครับเดี๋ยวจะให้ช่างแดงมาแก้ไข นะฮะก็เป็นโรงอบขนาด5 คูณ 5นะครับ5 คูณ 5 เมตรนะครับก็ ดูโดยรอบนะครับ ก็จะเป็นทรง สามเหลี่ยมนะครับ งบประมาณในการทำก็ประมาณ 7,000 บาทนะครับ อันนี้เราก็เตรียมไว้ ขยายพันธุ์ไผ่ครับอันนี้ก็มี แกบดำครับแกบดำก็พร้อมนะครับดินก็พร้อมแล้วนะครับ ก็ ยังเหลือ คนที่ขุดนะครับก็คือช่างแดงนะครับ เดี๋ยวพาดูข้างในครับว่า เป็นยังไงบ้าง ข้างในจะร้อนมากนะครับผมก็ เปิดช่องไว้นะฮะ ไม่งั้นแล้ว หายใจไม่ค่อยออกนะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะครับเมื่อวานก็ ชำมันเบอรี่นะฮะ มันเบอรี่ แล้วก็ ชำ ไผ่กิมซุ่งนะครับ แต่ว่าไผ่ลูกหวานเรายังไม่ทำนะครับเพราะว่า ผมขุดไม่ไหว ต้องให้ช่างแดงขุดนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในห้อง อบไผ่นะฮะ โรงอบไผ่ของไร่เรานะครับก็ คิดว่าน่าจะ ได้900 ถึง 1,200 เง่านะครับ ต่อ การอบหนึ่งครั้งนะครับก็การอบก็จะทำให้ ไผ่นะครับ แตกตาไว นะครับแล้วก็ แตกรากไวนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ของ โรงอบไร่เรานะครับก็เพิ่งเสร็จได้1 วันนะครับ1 วัน ผมก็ลองเอามันเบอรี่แล้วก็ไผ่มาอบครับ ก็จะทำให้การผลิตต้นพันธุ์ไผ่นะครับของไร่เรานะครับ จะได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ มีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์ไผ่9 ดาวนะฮะไผ่ที่ เนื้อแข็งที่สุดนะครับ แบบกิ่งตอนครับ นี่ก็จะเป็นแปลงไผ่รวกหวานนะครับ ที่เราจะขุด ขยายพันธุ์ให้กับเพื่อนๆที่จองไว้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวลายเสือนะครับ อีกสักประมาณสัก3 วันครับ ก็จะเริ่มขุดนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับช่างแดงว่า จะหาย เจ็บไวหรือเปล่าครับ อันนี้เป็นเก้าอี้ประจำตำแหน่งครับ ในสวนไผ่นะครับ ก็ ไว้ นั่งชมบรรยากาศนะครับ ระหว่างการให้น้ำนะครับ ชิวๆครับ การเกษตร สำหรับชาวสวนไผ่นะครับ นี่เป็นโซนไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์นะครับ ทับทิมสยามนะครับ จะมีองค์ความรู้นะฮะ ให้กับเพื่อนๆที่ เข้ามา เที่ยว เข้ามาเยี่ยมชมหรือเข้ามาดูงานนะครับ ตัวนี้จะเป็น ไผ่รวกหวาน สุขสวัสดิ์นะครับ โซนนี้ก็ จะขุด จำหน่ายพันธุ์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ จะเป็นโซนที่ ไว้ชิมหน่อนะฮะ ส่วนข้างหลังเราก็ ไว้ขุดขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็เก็บหน่อเหมือนกันครับ โซนนี้จะเป็นโซนของไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์ลายเสือนะฮะ บรรยากาศชุ่มชื้นครับ ตกทั้งคืนนะครับ แล้วก็ต่อ ลินช่วงเช้าครับ แล้วก็มาตกหนักอีกทีช่วง 10 โมงเช้านะครับ ถึงบ่าย บรรยากาศ ต้นพันธุ์ไผ่รวกหวาน สุขสวัสดิ์ลายเสือนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่ จองต้นพันธุ์เราไว้นะครับ ก็เราจะทยอยขุดชำนะครับทยอยจัดส่งให้ ตามที่ เพื่อนๆนะครับ จองมัดจำมาล่วงหน้าตามลำดับนะครับ ก็ ติดตามตามเพจนะครับ ของ ไร่เรา ได้นะครับ ว่าเราจะจัดส่งเมื่อไหร่หรือติดตามตามช่อง YouTube ของไร่เรานะครับ บรรยากาศ สบายๆครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับ พาเพื่อนดูโรงอบแล้วก็ดู ต้นพันธุ์ไผ่รวกหวานนะครับ ที่เรา จะขุด ขยายพันธุ์นะครับ อบในเรือนเพาะชำนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่อยากจะชิมหน่อนะครับ ก็ ประมาณเดือนมีนานะครับ เมษาหน่อไผ่รวกหวานจะเยอะมากนะครับ ก็เข้ามาชมเข้ามาชิมได้หรือเพื่อนๆที่อยู่ไกลไม่อยากจะมาก็ เราจัดส่งหน่อสดให้ชิมนะครับ พิสูจน์ความหวานความอร่อย นะครับ ของ ไผ่รวกหวานนะครับ แต่ว่าไผ่รวกหวานเราไม่ได้ทำนอกฤดูนะครับเพราะว่าเรา เพื่อนๆสั่งจองพันธุ์มาเยอะนะฮะแต่ว่าจะมีให้ชิมนะฮะ ก็จะตัดแต่งช้ากว่าไผ่เลี้ยงสีทองทวาย นะครับที่เรา ทำนอกฤดูนะครับอ่ะเดี๋ยวพาเดินมาดูโซนไผ่เลี้ยงสีทองทวายนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกเป็นยังไงบ้างนะฮะ อากาศดีๆครับเสียงนกร้องครับ เบิร์ดซองครับ นี่จะเป็นโซน ไผ่เลี้ยงสีทองทวาย นะฮะ วันนี้ฝนตกไม่ได้เก็บหน่อครับอยู่หน่อ ครับ นี่ครับ หน่อเยอะครับ เมื่อวาน วันก่อนไม่ได้เก็บครับ หน่อก็ยาวนะครับ ไผ่เลี้ยงสีทองทวาย นะครับไผ่บงหวานนะฮะไผ่รวกหวานพวกนี้คือไผ่พันเล็กนะฮะ หน่อดกนะครับถ้าเราเข้าใจนะครับดูแล ดีนะครับก็ จะออกหน่อให้เรากินตลอดปีนะครับแต่ว่าช่วงที่จะทำ รายได้จากไผ่ก็จะเป็นช่วงนอกฤดูครับก็จะเป็นช่วงของเดือนธันวามกราธันวามกราก็จะออกไม่เยอะนะครับก็ กุมภาเริ่มออกเยอะมีนาเมษาจะออกเยอะเดี๋ยวมาดูกันว่าไผ่ เลี้ยงสีทองทวายนะครับที่เราทำหน่อ นอกฤดูนะครับปลูก200ต้นนะครับปริมาณที่เยอะสุดต่อวันจะได้กี่กิโลครับ วันนี้ก็ อัปเดตนะครับ การเพาะขยายพันธุ์ของไร่สุขสวัสดิ์เรานะครับตอนนี้เราอบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ดินพร้อมนะครับแกบดำพร้อมนะครับ ครับแต่ คนขุดนะครับ ก็ รอคนขุดอยู่ครับ แต่ถ้าขุดเมื่อไหร่จะอัปเดตให้เพื่อนๆชมนะครับว่าการ ขยายพันธุ์ของไร่เราเริ่มวันไหนนะครับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับสนใจไผ่ ผักหวานป่าเมมโมรี่ก็เข้ามาแวะชม ที่ไร่สวนแล้วนะครับที่ บ้านห้วยเดื่อตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับสวัสดีครับ